เทพยุทธแห่งดวงดาราตอนที่ 19 ถึงตอนที่ 21 ก่อนที่เราจะไปรับชมเรื่องเทพยุทธดวงดารานะครับก็ต้องขอบคุณผู้แปล Acckotranslator นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์คำแปลกับเรื่องนี้ของเรามานะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้และอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บ My Novel นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้ description ฮ่าฮ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะหลิงหงเฮ้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับแขนของเจ้าน่ะฮ่าฮ่าไม่มีอะไรหรอกก็แค่รอยขีดข่วนธรรมดานี่แหละมันดูน่ากลัวจังเลยเนอะหลินหงนั้นเป็นถึงผู้ใช้วรยุทธ์มังกรคงต้องใช้ร่างกายเข้าปะทะอยู่แล้วจึงเป็นเรื่องธรรมดาสินะหลินหงไว้เดี๋ยวข้าจะรักษาแผลให้เจ้าก็แล้วกันเอ๊ะไม่เป็นอะไรหรอกน่าไม่ดีเลยนะหากปล่อยให้แผลทิ้งไว้แบบนั้นบางทีเจ้าอาจจะติดเชื้อโรคอื่นๆได้ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ แผลสมานกันเร็วมากเอาล่ะดูเหมือนว่าแผลของเจ้าจะสมานดีกันหมดแล้วล่ะนะเป็นยังไงบ้างล่ะยังคงเจ็บอยู่หรือเปล่าข้ารู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นจริงๆชิงเหอการกระทำวันนี้ของเจ้านับว่าข้าต้องขอขอบคุณมากแต่อยากให้เจ้าจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะหือ หากเมื่อการทดสอบเริ่มต้นขึ้นเจ้าอย่าได้คิดจะรักษาใครก็ได้แม้กระทั่งคนรู้จักก็ตามเพราะว่านั่นอาจจะเป็นศัตรูที่แฝงมาทำร้ายเจ้าได้แต่ว่านะหลิงหงผู้ใช้วรยุทธ์ดวงดาวอย่างข้าน่ะคงทำไม่ได้หรอกในเมื่อเพื่อนมนุษย์บาดเจ็บข้าย่อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้ว ชิงเหอถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าหรอกก็เราจะต้องจบความเป็นเพื่อนแต่เพียงเท่านี้นะก็ได้ก็ได้ข้าจะไม่รักษาใครอีกแล้วแม้แต่คนสนิทก็ตามดีมากเออจริงสิหลิงหงตอนนี้ข้ารักษามือของเจ้าอยู่มันคืออะไรงั้นหรอที่อยู่บนแขนของเจ้าน่ะ ดูมันน่ากลัวคล้ายกับว่ามันกำลังดูดพลังอะไรสักอย่างอยู่เจ้าเห็นมันอย่างนั้นหรอชิงเหอมันคืออะไรงั้นหรอชิงเหอเจ้ารู้สินะว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับทีนะข้าเข้าใจแล้วล่ะแล้วก็อย่าได้บอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นล่ะ
ชิงเหินเจ้านี่สุดยอดไปเลยผู้ใช้วรยุทธ์ดวงดาวไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยจริงๆถ้าหากอยู่ในทีมที่มีคนบาดเจ็บแล้วก็ไม่ต้องหวั่นใดๆอีกแล้ว
ก็แค่แผลเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้สิ้นเปลืองพลังอะไรหรอกหากเจ้าลองมีแผลที่ใหญ่สิมันจะสิ้นเปลืองพลังขนาดไหน
เรื่องนั้นก็จริงเลยแฮะ
โม่อยู่หวังว่าเจ้าจะเข้าใจแล้วไม่ไปบอกใครนะ
เข้าใจแล้วนะ
ท่านอาจารย์ชูเฉียนเจ้าหนูดูเหมือนว่าพลังวรยุทธ์ของเจ้าจะสูงขึ้นอีกแล้วสินะเอาล่ะได้เวลาต้องเตรียมตัวแล้วกลุ่มของเจ้าก็เตรียมตามข้ามาด้วยล่ะขอรับ เอาล่ะทุกคนเงียบซะมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด16คนที่อยู่ที่นี่เจ้าจงใช้วรยุทธ์ที่ร่ำเรียนมาเอาตัวรอดผ่านไปให้ได้โดยข้าจะคอยเฝ้ามองดูพวกเจ้าอยู่ห่างๆโดยไม่เข้าไปยุ่ง ทางที่ดีอย่าได้ออกห่างไกลจากตัวสถาบันนัก เจ้าคงรู้ว่าการทดสอบนี้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ ในเมื่อเข้าใจกันดีแล้วก็ตามข้ามา
โอ้โห อย่างสูงเลยนะ
นี่เย่ชิงเหอระดับของเจ้าตอนนี้อยู่ถึงระดับไหนแล้วงั้นหรอ รู้สึกว่าน่าจะระดับ2เมื่อตอนแรกเริ่ม ตอนนี้ก็น่าจะระดับ3แล้วนะ โห เร็วมากเลยนะ ข้าเพิ่งจะเข้าถึงระดับ2ได้ไม่นานนี้เอง ข้าก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะถึงระดับ3หรือเปล่า แต่ถ้าเข้าถึงระดับ3แล้วเราก็พลังยุทธของข้าน่าจะพัฒนาเทียบเท่ากับพลังยุทธมังกรเลยล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าอ่านในหนังสือถ้าผู้ใช้วรยุทธดาราสามารถทะลุถึงระดับที่8ได้เมื่อไหร่ เขาผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานคนหนึ่งเลยล่ะ จริงเหรอหนังสือเจ้าบอกอย่างนั้นจริงนะ หลิงหงจะเป็นอะไรไหมถ้าเจ้าให้หนังสือเล่มนั้นให้ข้าอ่านบ้างนะ ดูเหมือนว่าอาจารย์ข้าไม่ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าจำเป็นต้องอ่านหนังสือ ฮ่าฮ่าแต่นี่มันคือเล่มเก่าแล้วนะ เจ้าเอาเล่มใหม่มันจะไม่ดีกว่าเจ้าหรอกเหรอ มัวแต่คุยจนลืมเดินไปเลยรีบไปเถอะเดี๋ยวเราจะถูกทิ้งไว้กลางทางเอาได้ เอาล่ะในตอนนี้เรามาถึงที่ราบแล้ว เราจะทดลองวิชายุทธกันที่นี่ การเชื่อมโยงที่นี่จะดีกว่าโลกภายนอกอย่างทั่วๆไปนะ เอาล่ะต่อไปข้าจะให้เจ้าได้ลองฝึกวิชาดู โดยที่นี่มีอสูรนกเพลิงระดับต่ำซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกที่ดีด้วย
โห สูงชะมัดเลยแฮะ ในโลกนี้มีของอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่นะมีชื่อว่าเสาหินจันทร์เมื่อถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวงพลังของเสาจะโคจรใกล้กับดวงจันทร์โดยมันมีความลับซ่อนอยู่และกุญแจไขสู่ทางของเทพเจ้าทางที่ดีเราอย่าไปแตะต้องมันจะดีกว่า
เสาหินจันทร์มันมีอะไรสัมพันธ์กับวรยุทธ์ดาราหรือเปล่านะ
โห
น่าสนใจจริงๆเลยนะ ดูเหมือนว่าสาวน้อยของเราจะหลงเด็กผู้ชายทั่วๆไปที่ดูน่าค้นหาไม่เลวเลยนะ ซุยหยุนเจ้าควรซื่อสัตย์กับพี่สาวเซียนะ ข้าจะถามว่าตอนนี้เจ้ามีแฟนแล้วหรือยัง
ดูท่าจะมีการแสดงที่น่าสนใจแล้วสิ เจ้าทำอะไรนะพวกทาสชั้นต่ำยังมีหน้ามามองหน้าข้าคนนี้อีกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าบทเรียนจากญาติของข้าคงจะยังไม่พอสำหรับเจ้าแน่ สงสัยข้าคงต้องทำให้เจ้าเรียนรู้ซะบ้าง นายน้อยเหลียงเจียนหยุดการกระทำของท่านไว้จะดีกว่า ตอนนี้เราต่างเป็นนักเรียนของดาราสวรรค์ หากทำอะไรไม่ควรลงไปคงไม่ดีแน่ ข้าหวังว่านายน้องเหลียงเจียคงไม่ลืมกฎของที่นี่หรอกนะ การใช้อำนาจของตระกูลข่มขู่ในสถาบัน ช่างเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ ท่านย่อมรู้แก่ใจดี เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนว่านายน้อยของตระกูลจันทาธมินเหลียงเจียนกำลังจะสู้กับใครอยู่ก็ไม่รู้ ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์ยุ่งย่ามกับมันงั้นหรือปล่อยมือข้าเดี๋ยวนี้ซะนายน้อยเหลียงเจียนอยากจะทดสอบฝีมือของตัวเองเรามาประลองกันหนึ่งดีไหมเพื่อวัดความแข็งแกร่งกันเลยเจ้าจะให้ข้าใช้ความแข็งแกร่งได้อย่างไรในเมื่อเจ้าเล่นไม่ปล่อยมือข้าแบบนี้คิดว่าข้าคนนี้จะกลัวฝีมือของเจ้างั้นหรือน่าขันถ้าจะให้ข้าสู้1 ต่อ 1แล้วก็มันไม่ยุติธรรมหน่อยเหรอในเมื่อเจ้าเล่นอยู่ข้างฉิงเหอแบบนี้ถ้าอยากให้สู้1 ต่อ 1นะก็ส่งฉิงเหอมาสู้กับข้าสิเจ้าว่ายังไงล่ะข้ายินดีรับคำท้าของเจ้าแต่ทว่าในเมื่อการต่อสู้นี้เกิดขึ้นเรื่องของเราเจ้าไม่ควรนำมันไปเป็นปัญหาในภายหลังต่อตระกูลของข้าล่ะ ดีในเมื่อเย่ชิงเหอเสนอมาแบบนี้แล้วก็ข้าจะเชิญผู้คนอื่นๆมาดูเป็นขวัญตาว่าการต่อสู้นี้จะไม่มีการนำเรื่องของตระกูลมาเกี่ยวข้องอีกต่อไปอาจารย์สู้เฉียนได้โปรดเป็นกรรมการให้ผู้ข้าที เจ้าแน่ใจแล้วงั้นหรือขอรับสถาบันดาราสวรรค์ก็มีการจัดให้นักเรียนต่อสู้กันเพื่อสร้างสัมพันธ์กันอยู่แล้วย่อมได้แต่ทว่าในการต่อสู้นี้จะต้องห้ามมีการถึงตายโดยเด็ดขาดถ้าอย่างนั้นรออะไรอยู่ล่ะประกาศต่อสู้ไปเลยท่านอาจารย์นี่ทุกคนมาดูนี่เร็วเข้าตรงนั้นมีการต่อสู้ด้วยดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะสู้กันแล้วนะนั่นมันเหลียงเจียนนี่กับอีกคนที่ได้หกผนึกแก้วคริสตัลเย่ชิงเหอ
อยู่หนิงว่าไงมากับข้าทีสิหาไปกันเถอะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอโอ้ไม่รู้งั้นเหรอมาดูด้วยกันสิจะได้รู้ไปเลย
เจ้านี่มันหลบได้ยังไงกันนะทำไมคิดจะหนีหน้าอย่างเดียวเหรอเจ้าหนู โถ่นี่เจ้ามองเห็นข้าโจมตีด้วยหรือไงก็เพราะว่าเจ้าเคลื่อนไหวช้าเกินไปน่ะสิว่าไงนะคำพูดดวดดีนักนะลองรับหมัดของข้าดูก่อนเถอะล่วงไปซะอะไรกันนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับโอ้โหชิงเหอของเราเริ่มจะ ตบตีฆ่าฟันไม่ฆ่าฟันดิแค่ตบตีสู้ลบลากันได้แล้วนะครับไม่ได้เป็นไอ้ก่างเหมือนตอนแรกนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเก่งแล้วนะครับแล้วก็เดินตามรอยศิษย์พี่เนี่ยหลี่ของเราหรือเปล่านะครับเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีในวันจันทร์หน้านะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ